เพื่อนๆช่วย support พวกเราได้ง่ายๆ โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับ ขอบคุณครับเฮ้ยห้ามใจไว้เฮ้ยไม่กดหรอก
เอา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 เล่เข้ามาเล่เข้ามา มีแว่นมาขายจ้า มีแว่นมาขาย แว่นกันแดดสวยๆเท่ๆฮ่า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 แว่นกันแดดเท่ๆเฟี้ยวๆหล่อๆมาแล้วจ้า เชิญเลือกเชิญซื้อเชิญสอยได้ตามสบายเลยนะครับผม
เฮ้ย แว่นสวยดีว่ะ
เฮ้ยแว่นของเขานี่สวยดีว่ะ
โอ้แว่นตาเท่ดี
แว่นนี่สวยจริงๆเว้ยเหมาะกับข้าจริงๆแว่นตานี่สวยจริงๆเลยเข้ากับฉันมากๆเฮ้ย
เฮ้ย
ฮะพวกนาย
อะไรวะ
โอ้ God
เฮ้ย ฉันจองก่อนนะเว้ย
I หยิบก่อนนะ you
เฮ้ยข้าเอามือแตะก่อนนะเว้ย เฮ้ยข้าเห็นก่อนนะเว้ย
พวกนายถอยไปซะ ผมคือเจ้าหน้าที่ XBI และผมต้องใช้แว่นตานั่นเพื่อไปร่วมงานฮาโลวีนคืนนี้
แกจะเป็น FBI ก็เรื่องของแกเซ่
What FBI
แว่นตานะต้องเป็นของข้าของข้า
ของข้าต่างหากเว้ย
แว่นตาต้องเป็นของ
ของข้า
แว่นต้องเป็น
I
เอ๊ะ
ข้าเว้ยข้าเห็นก่อน
เท่านั้น ของ I เห็น
ของข้าต่าง
เห็น
ก่อน
หากเว้ย
ก่อนนะแว่นข้าเว้ยแว่นของข้าพูดเองเว้ย
ของข้า เอ๊ะของข้า
เอาละเอาละเอาละไม่ต้องเถียงกันนะพวกนาย แว่นมีแค่อันเดียว แต่ฉันมีวิธีตัดสินให้พวกนายอะนะ ว่าใครจะได้แว่นไปกันแน่ ถ้าใครตอบคำถามง่ายๆของฉันได้หนึ่งข้อ ฉันถึงจะยอมขายแว่นตาสวยๆนี้ให้อะนะ <laughs>
ฮะ
เอ๊ะ
อะไรกันเนี่ย
เอาละเรามาเริ่มคำถามกันเลยนะคำถามก็คือ ปลาอะไรใหญ่ที่สุด
เอ๊ะ
<laughs> ใครจะตอบคำถามเป็นคนแรกดีล่ะ <laughs>
<laughs> คำถามง่ายชะมัดข้าขอตอบเลยละกันก็ปลาวาฬยังไงล่ะ
แกตอบผิด
เฮ้ยงั้นปลาวาฬชุบแป้งทอด
ก็ยังผิดอยู่ดีวะ
เฮ้ยผิดได้ไงวะ
เฮ้ยถึงตาบิลลี่ใบนี้บ้างนะคำตอบก็คือ ประยุทธ์ยังไงล่ะ เป็นไง ใหญ่พอป่ะครับประเทศเลยนะเว้ยย่า ย่า
เฮ้ย โอ้โห จะว่าใหญ่มันก็ใหญ่อยู่นะ แต่มันผิดว่ะ ตอนนี้ประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกแล้วนะเว้ย มุกเก่าแล้วเจ้าบินค่าไฟเอ้ย
อ้าว เฮ้ย จะจริงสิ ตอนนี้เปลี่ยนรัฐบาลแล้วนี่หว่า เฮ้ย พลาดเลยเรา โย อดได้แว่นเลยเรา เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าใครจะเป็นคนต่อไปดีล่ะ ฮ่าฮ่า
ต่อไปข้าเองข้าขอตอบว่าปราสาทยังไงเล่าปราสาทที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือปราสาทเมาเบิร์กในประเทศโปแลนด์เป็นไงใหญ่พอไหมฮ่าฮ่าฮ่า
แกตอบผิด
อ่ะเฮ้ยผิดได้ไงวะ
มันเจอคำตอบของ I หน่อย I ขอตอบว่าปากีสถานเป็นไงใหญ่พอไหมที่น่าจะเป็นป่าที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วเอาละขายวันฮาโลวีนอันนั้นให้ I study day.
อ่ะเฮ้ยเจ้านี่มันเล่นปากีสถานเลยเหรอ งั้นก็ต้องให้มันแล้วล่ะเฮ้ยอะเดี๋ยวสิมันยังมีที่ใหญ่สุดๆกว่านี้นี่หว่า เอาละแกตอบผิดยังมีใหญ่กว่านี้อีกเว้ย
Oh no ผิดได้ไงวะ
เอาละนะคราวนี้ก็เหลือแค่นายคนเดียวแล้วล่ะเจ้ามะนาวใส่แว่นรีบตอบมาซะปลาอะไรใหญ่ที่สุด <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ถึงตาผมสักทีก็ไม่รู้ว่าคำตอบของผมมันจะถูกใจคุณไหมแต่ถ้าคำถามของคุณคือปลาอะไรใหญ่ที่สุดและผมสามารถตอบเป็นคำที่ออกเสียงใกล้เคียงกันได้ถ้างั้น ผมขอตอบว่า
ถ้านายรู้คำตอบก็ตอบมาสักทีซิเจ้ามะนาวใส่แว่น <laughs> ฮ่าฮ่า
ผมขอตอบว่าปรากฏการณ์บิ๊กแบงที่ก่อให้เกิดจักรวาลและอวกาศซึ่งปัจจุบันจักรวาลยังคงขยายตัวอย่างไม่มีที่สิ้นสุดยังไงล่ะ
เฮ้ย อะไรกัน คำตอบนี้มันเอ้ย
ว่าไงคุณพ่อค้าแว่นผมตอบถูกไหม
คำตอบของนายนี่มัน ถูกต้องนะครับคำตอบของนายช่างยิ่งใหญ่และตรงกับที่ฉันคิดไว้เลย
Yes
เอาละนี่คือแว่นฮาโลวีนสุดหายาก Limited Edition ฉันยอมขายให้นายในราคา 99 บาทเลยนะจากราคาเดิม 199
ว้าวขอบคุณครับคุณพ่อค้าแว่นของคุณสวยงามสมราคาดีมากครับ
โอเค โอ้อดได้แว่นเลยเรา
เอ้าโยโยเอ้าเอ้าเฮ้ยจุ๊บเอ้าชนโยโยเอ้าเอ้าเอ้าฉลองฮาโลวีนกันหน่อยเว้ยพวกเราวู้โยโยเอ้าเอ้าเฮ้ย เฮ้ยปีนี้ไอ้มนุษย์มันไม่ไปไหนเหรอวะทำไมมันถึงมาฉลองกับพวกเราได้วะเนี่ย เออว่ะทุกทีที่มีเทศกาลมันต้องออกนอกบ้านนี่หว่าปีนี้มาแปลกเว้ยไอ้นี่
สงสัยมนุษย์มันจะไม่มีใครคบแล้วมั้ง เจ้ามนุษย์ introvert เอ้ย
จริงครับคุณเยลลี่ผมว่ามันน่าจะไม่มีใครคบแล้วมันก็เลยต้องมาฉลองกับพวกเราแทน <laughs> ฉันได้ยินนะเว้ย
ได้ยินด้วย
พวกแกนี่นินทากันระยะเผาขนเลยนะเนี่ย หูดีเว้ยไอ้นี่ ก็ปีนี้ฉันอยากฉลองกับพวกแกบ้างไม่ได้ไงวะเทศกาลแบบนี้ฉลองที่ไหนก็สนุกได้เว้ยเอ้าชน เอ้าระยองเอ้ยชน
เอ้า
ชน
ชนชนชน
เย่
สวัสดีทุกคนผมมาแล้ว
เอ้าสารวัตรเชิญครับเชิญเชิญเชิญเอ้าสารวัตรเชิญครับหุยแว่นตาเท่มากเลยครับสารวัตรเย่สารวัตรนึกว่าสารวัตรจะไม่มาซะแล้วหุยแว่นตาอย่างเฟี้ยวเลยครับ
ว้าว เย่สารวัตรมาแล้ว
แว่นอย่างเท่เลยครับ
ขอโทษที่มาช้าครับทุกคนพอดีผมไปหาซื้อแว่นใส่มางานฮาโลวีนน่ะกว่าคนขายจะยอมขายแว่นให้ผมต้องใช้เวลาพอสมควรเลย
โอ้โหแว่นสารวัตรโคตรเท่เห็นแล้วอยากใส่มั่งเลยครับ คุณนาวอย่าใส่แว่นดำเลยครับใส่แล้วหน้าตบ เดี๋ยวผมอดไม่ไหวครับ เฮ้ยเอาอีกแล้วนะเจ้าก้อนแกมีอะไรในใจกับฉันปะเนี่ยนี่ เปล่าครับผมหยอกเล่นนะครับ <laughs>